จะใส่ลูกบอลลงไปในกล่องไหนต้องคิดดีๆนะคะ แต่ไม่มีคำว่าผิดคำว่าถูกค่ะ เพราะว่าเปิดให้เด็กๆเขาตัดสินใจเองว่าซอฟต์พาวเวอร์อันไหนน่าส่งออกมากที่สุด มีตั้งแต่อาหาร แฟชั่น ภาพยนตร์ มวยไทย หรือว่าเทศกาลประเพณีค่ะ ตามกลยุทธ์ ห้า เอฟ นะ Food Fashion Film Fighting และ Festival ค่ะ นี่เป็นกิมมิคเล็กๆ ในงานโคตรไทย Empower Thainess ความเป็นไทยทำยังไงให้จึ้ง จัดโดยไทยพีบีเอส ค่ะ ร่วมกับเครือข่ายด้านสื่อและมิวเซียมสยาม ชวนถกเถียงแลกเปลี่ยนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไทย ผ่านมุมมองคนแวดวงสื่อ ศิลปวัฒนธรรม รวมถึงผู้กำกับภาพยนตร์ชาวไทยค่ะ โต้งบรรจง ปีสันธนกุลนะคะ ที่พาหนังร่วมทุนไทยเกาหลีใต้ร่างทรง ไปสร้างปรากฏการณ์ในระดับอินเตอร์มาแล้วค่ะ
คำเดียวที่สำคัญมากๆสำหรับผมคือคำว่าความต่อเนื่องอะฮะคือถ้าเรามีงานที่แข็งแรงอย่างต่อเนื่องผู้กำกับเก่งๆ และผู้กำกับใหม่ๆด้วย แล้วก็ คนดูให้การสนับสนุนงานที่มันน่าสนใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ มันเป็นทั้งภาพมวลรวมอะฮะซึ่งสมมติถ้ามีงานที่แข็งแรงมาคนไทยยังไม่ได้สนับสนุนเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ไปต่อยากเหมือนกัน ผมว่าสุดท้ายแล้วมันเริ่มต้นจากในประเทศก่อนเนี่ยแหละครับ คือจะหวังว่ามันอยู่ๆมันจะไปดังเมืองนอกไปเลยอะไรเงี้ยผมว่าก็ก็ยากเหมือนกันมันเหมือนต้องไปไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งไอ้ความคำว่าความต่อเนื่องเนี่ยมันแปลว่า เออเราต้องมา สนับสนุนกันในระยะยาวอะฮะเหมือนมีโมเดลจากหลาย ๆ ประเทศ เช่น ต้องมี การสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยยาวเป็นแบบวางแผนหลาย ๆ ปีเลยหรือเปล่า เอาผู้เชี่ยวชาญมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
กิจกรรมโคตรไทย Empower Thainess ต่อยอดมาจากสารคดีทางไทยพีบีเอส ค่ะ เรื่องเธอเขาเราใคร สำรวจคนไทยในแผ่นดิน เพื่อสำรวจที่มาและตั้งคำถามกับความเป็นไทย รวมถึงการนำคอนเทนต์จากรายการเชิงประวัติศาสตร์ และศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ที่ไทยพีบีเอส ผลิตออกอากาศ เอามานำเสนอค่ะในรูปแบบ Data Visualize นะคะ บนแพลตฟอร์มทางออนไลน์ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มคนดูที่หลากหลายค่ะ